เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันอีกแล้วนะ พบกับพี่บังสุดหล่อกันอีกแล้วนะ เราอยู่กันในเกมพระพิฆเนศนะ <laughs> คิดถึงกันพี่บังกันไหมเนี่ย โอ้โห ขอบคุณครับคำตอบทุกคนนะครับผมมาเราเริ่มกันเลยดีกว่า พี่บังยังไม่อยากอ่านเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ไป เราอยู่กันในทุนห้าร้อยบาทนะ อันนี้พี่จะไม่บอกใครนะพี่บังแอบเมียมาเล่นนะ เออ มาเดี๋ยวเราจะลด bet ลงมาหน่อยดีกว่า ครั้งก่อนเราไปเล่น bet ยี่สิบนะ โอ้โห ได้ทำไรมาแค่พันกว่าบาทเองอะ บอกเลยงานนี้แอร์บังแอบจิกตังเมียมาห้าร้อยนะ เราจะเล่น bet ต่ำๆแล้วได้กำไรสูงๆเอาตังไปคืนเมียบังนะ <laughs> เฮ้ยมา เดี๋ยวเราจะเปิดเทอร์โบกันไปเลยดีกว่า หมุนล้างหน้ากันไปก่อนเซฟหมุน เออ โอ้โห ยังไงดิ ยังไงต่อ เฮ้ย มันจะได้ทุนคืนจริงไหมเนี่ย เหลือสี่ร้อยเก้าสิบแล้วนะ เจเข้าขนาดนี้ โอ้โห ตะเกียงเก้าคูณสองก็ไม่ได้คูณเข้าไปเลยสิจ้า ได้ตังมาสิบห้าบาทนะ เออเฮ้อเฮ้ย ยังไงจังหวะนี้ เอเข้า ยังจะไม่หยุด ยังจะไม่หยุด มันยังเจอไหลอีกเหรอ อย่างนี้ไหลดิ เอาโอ้โห จะเบรกทำไมอ่ะ ไหลต่อสิครับผม ยังไง หมุนกันไปดิ หมุนกันไป เจเข้าสิบต้องมา โอ้โห บอกเลย มันอยู่ในสูตรแล้วพี่บางบอกก่อน จัดไปคูณอีก มา ขาดคิวตัวเดียว ขาดคิวตัวเดียวบอกเลยว่าเจ๋งแจ๋วนะจ๊ะ มา ยังไง โอ้โห ครั้งนี้เงินรางวัลรวมหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะ รับรางวัลกันไปก่อนนะ เฮ้ยเจ็ดมา โอ้โห พี่บังหน้าพี่บังเข้าเต็มๆเลย รางวัลก้อนโตเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ โอ้โห เฮ้ย ใจเย็นดิ โอ้ พี่บังเข้าอีกแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห สงสัยวันนี้พี่บังถูกกับพี่บัง เออยังไงครับเนี่ย งงกันแล้วนะพี่บังกับพี่บัง <laughs> ร้อยห้าสิบบาทนะ จัดไป เอาพี่บังเข้าอีกแล้ว เอ้ย พี่บังใจเย็น โอ้โห พี่บังเข้าบ่อยจัง เอ้ย เอ้ย พี่บัง พี่บังต้องใจเย็นนะพี่บัง โอ้โห เข้าพี่บังกันอีกแล้วอะ โอ้โห พี่บังเข้ามาสี่ห้ารอบแล้วนะ อย่างนี้พี่บังผมก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ โอ้โห ยังไงอะหน้าทะเลทราย เอ้ย กระดาษทราย โอ้ ทรายทอง โอ้โห เรียกผิดเรียกถูกกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเราก็ลองมาซื้อฟีเจอร์กันหน่อยไหม เราลองมาซื้อฟีเจอร์กันหน่อยไหม จ่ายไปดิ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเอง คราวนี้แหละ เมียบังจะตีหัวบังไหมมาดูกัน มาบอกข้างในว่ามันดีเหรอ เมื่อกี้นี้มันเรียกเข้ามาทีแรกเลยอ่ะ อือหื ก็ลองหมุนกันไปก่อนนะจ๊ะยังไงเหลือไอ้สี่ไม้เหลือไอ้สามไม้ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ไม่มี โอ้โห กำหมัดแล้วจ้าไม่กำไรแล้วจ้าบอกเลยกำหมัดจ้า เดี๋ยวลองสักสามสิบหมุนดิ ขอที่สามสิบหมุนหน่อยดิ มันจะมาอะไรอีกไหม โอ้โห scatter เข้าอีกแล้ว ยังไง เฮ้ย มันเข้าอีกแล้วอะ ไหนลองดูสิ ไม่เอานะ เข้าไปแล้วไม่มีอะไรเลยเข้าไปไม่มีอะไรเลยอะไม่เอานะ สิบต่อคิว คิวไม่มาเว้ย เอ้ยเจ อืมเจเออ ยังไงต่อ มีตัวอะไรจะมาไหมเจอ่ะ มีอะไรอีกมีอะไรอีกโอ้โหหน้าหน้าพี่บังเข้าบอกเลยว่าเจ็บเลยนะ สิบโอ้โหสิบมาคูณเออคูณเข้าไป ร้อยสองร้อยสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะพี่บังจัดไปนะครับผม มา รางวัลก้อนโตซุปเปอร์เหรอสองร้อยแปดสิบบาทเออ ไปอีกแม่ขอขอถอถอนทุนหน่อยแล้วกัน ซื้อเสือกซื้อฟีเจอร์ไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แทบร้องเลยจ้า มาดิยังไง โอ้โหรางวัลรวมเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยสิบเจ็ดบาท เหลืออีกนิดนึง ขอถอนทุนอีกนิดนึงแล้วกันโอ้โห เฮ้ยมันจะเข้าให้เรากระหน่ำเลยเหรอ ยังไง คิวเข้าแล้วยังไงต่อ สิบต่อแล้วยังไงอีก เจโอ้โหเกือบทั้งหน้ากระดานคูณเออ คูณเข้าไปหกร้อยเจ็ดสิบสองนะอื้อ ปากยาปากกาสิทธิ์จัดไปดิ ได้กำไรคืนมาแล้วเก้าร้อยสิบแปดบาท ไปไปอีกเหลือหกไม้สุดท้ายเคเข้าพี่วัวพี่วัวไม่เข้าให้พี่บังเลยอ่ะ ใจร้ายจุง เหลือสี่ไม้คิวต่อโอ้โห ยังไงอีกยังไงอีกเจเข้าต่ออีกยังไงอีก เคคูณสองอีกจัดไปดิครับแปดสิบสี่บาทนะ เออฮือนึกว่าเป็นจะใจร้ายกับพี่บังกันอีกแล้วนะเออได้หกร้อยแปดสิบสองบาทอย่างน้อยก็ทำให้พี่บังดีใจขึ้นมานิดหนึ่งเออมาเคเข้าต่อสิบต่อดีครับไปต่อ เหลืออะไรครับผมเหลืออะไรอ่ะ เหลือแต่ตัวและหัวใจให้กับพี่บังสี่ร้อยเก้าสิบสามบาทจัดไปดิ ยังไงต่อจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงต่อ เจ เอ จัดไปเออเฮ้อ บ้านสายทองโอ้พวงมาลัยโอ้โหพี่บังมองตาผิดพลาดกันไปหมดแล้วล่าสุด รางวัลเมกาไปก่อนสองร้อยกว่าบาทนะ จัดไปดิ เฮ้ย เหลือไม้สุดท้ายเหรอ เหลือไม้สุดท้ายเหรอ โอ้โห เหลือไม้สุดท้ายนะ อย่างนี้พี่บังขอไปก่อนดีกว่า ไม้สุดท้ายแล้ว เท่าไหร่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับพี่บังด้วยนะครับผม เดี๋ยวพี่บังขอไปก่อนนะทุกคน จัดไปอีกร้อยห้าสิบไป See you see you ยังไง See you ร้อยห้าสิบบาท tomorrow ฮ่าฮ่า